ขอเจริญพร ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน วันนี้เป็นวันปิยมหาราช วันปิยมหาราชนั้นก็เป็นที่ประจักษ์ว่า เป็นวันของพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เป็นอเนกประการ ใน การปกครองบ้านเมือง และ พระราชทานความร่มเย็นเป็นสุข แก่พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าและเพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ของพระองค์ ในอันที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะยังคงมุ่งมั่นพัฒนาให้มี ความก้าวหน้าต่อไปเพื่อดำรงความเป็นศูนย์การศึกษาพระพุทธศาสนาให้กับผู้ศาสนิกชนและชาวไทยสืบไป ท่านทั้งหลาย ได้ทราบอยู่แล้ว ถึงโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านั้น เป็นโครงการของมหาเถรสมาคม ร่วมกับ ทางราชการ เพื่อต้องการ ปลุกชักชวน เน้น ให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า ให้ตระหนักในศีลห้า ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ความจริงญาติโยมของเรานั้น มีศีลห้าอยู่แล้วทุกคน แต่โครงการนี้ก็เพื่อจะปลุก ให้ญาติโยมได้ ตระหนัก ได้ชื่นใจในศีลห้า มหาเถรสมาคม จึง ตั้งโครงการนี้ขึ้น เพื่อความมุ่งหมาย 1. เพื่อประโยชน์สุขแห่งประชาชน 2. เพื่อสันติสุขแห่งประเทศชาติ ท่านทั้งหลาย อันว่าศีลห้านั้น เป็นประการสำคัญ ในชีวิตของมนุษย์เราทุกคน ศีลห้า เป็นหลักประกันสังคม ไม่ว่าสังคมใด ถ้ามีศีลห้าด้วยกันแล้ว สังคมนั้น อยู่เย็นเป็นสุข ไม่ทุกข์เดือดร้อน ดังที่ มีคำขวัญ อยู่ที่โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าว่า มีศีล มีสุข มีความปรองดอง มีความสมานฉันท์ มีความสามัคคี มีสันติสุข และแล้วหมู่บ้านนั้น ก็จะปลอดยาเสพติดให้โทษ ขอท่านทั้งหลาย ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน ที่ได้ทราบ ก็จงช่วยกัน รักษา ศีลห้า และ โครงการนี้ ได้แผ่ขยายกระจรกระจายไป เรียกว่าขับเคลื่อนไปได้เร็ว ทั่วทั้งประเทศ โครงการนี้ ที่เป็นไปด้วยดีก็เพราะอาศัย ความร่วมกุศลฉันทะ ของคณะสงฆ์และหน่วยราชการ ท่านเจ้าคณะจังหวัด พร้อมด้วยรองจังหวัดเจ้าอำเภอตำบลเจ้าวาด พร้อมด้วยผู้ราชการจังหวัด ผอ.นันพุทธผอ.วัฒนธรรม นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกหน่วยงาน สามัคคีกันเป็นอย่างดี ร่วมด้วยช่วยกันในการกระทำ โครงการนี้ก็ เรียกว่า ได้เห็นผลเป็นประจักษ์ ด้วยเวลาอันรวดเร็ว ต้องขออนุโมทนาขอบคุณ ทั้งทีวีทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งวงการสงฆ์ทั้งหน่วยราชการไว้ณที่นี้ด้วยขอเจริญพร